มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนิดนึงครับ เป็นความใฝ่ฝันของวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยนะครับ ตัวนี้เป็น Mini Cooper GP นะครับ รุ่น Limited Edition นะครับ รุ่น สอง ที่นั่งนะครับ ห้า ประตูคูเป้อย่างสวยเลยนะครับนะครับ เอส เอส ด้วยนะครับ รุ่นนี้รุ่นหายากนะครับมา ปัญหาก็คือลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวนะครับ รุ่นนี้จะพบปัญหาบ่อย อายุการใช้งานของกุญแจก็คือ เจ็ดไปถึง สิบ ปีแบตเตอรี่ก็หมดไม่สามารถใช้งานรีโมทได้นะครับ ไม่ต้องตกใจเพียงโทรหาช่างกุญแจเอชินคุณจะได้ดอกกุญแจเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือใช้งานรีโมทได้ดีกว่าเก่ามานะครับเราทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ เราจะกดนะครับเนี่ยล็อกนะครับเนี่ยนะดึงไม่ได้นะครับ unlock นะครับ อันเดิมนะครับ อันเดิมนี่แบตเตอรี่หมดนะครับ กดไงก็ไม่มานะครับ ตัวนี้นะครับ ปัญหาทุกคนมีนะครับ เจ มา test ของเราอีก อ่านะครับ ล็อก unlock มา test สตาร์ทที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น จี พี เข้ามาข้างในก็จะมีแค่เบาะสองอันนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สวยงามนะครับ รองรับกับสรีระร่างกายนะครับ ขับซิ่งเทโค้งได้สบาย ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ก่อนอื่นเข้ามาเหยียบคลัตช์นะครับดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับดึงเบรกมือไว้ไหนก็ดีกันพุ่งนะครับ on เรียบร้อยนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายดอกที่สองนะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ ดอกนี้นะเสียบกุญแจบิด on ติดสตาร์ทติดง่ายเช่นเคยนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปญี่ปุ่นสามารถติดต่อเรามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่และมีรถ mobile ไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่คันนู้นสีแดงคันไปเลยครับ วิ่งให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลโทรมาหาเราเท่านั้นมาแพนดูตัวที่สวยหน่อยข้างหน้าครับ จี ที ตัวนี้มานะครับ รุ่น Limited Edition นะครับ จี พี Mini Cooper นะครับกุญแจมีดอกเดียวต้องการนำเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ